ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
นายกรัฐมนตรีสั่งการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และตำรวจปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าที่พัฒนาใส่สารเสพติด หลังพบว่าตัวเลขสถิติการปราบปรามดีขึ้นน่าพอใจค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่าน X และ Facebook โดยระบุว่าบุหรี่ไฟฟ้าต้องเดินหน้าปราบปรามผู้ผลิตและผู้จำหน่ายอย่างเด็ดขาดกว่า 2 สัปดาห์ที่ข้อสั่งการเรื่องปราบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างจริงจังตัวเลขสถิติการปราบปรามดีขึ้นและน่าพอใจนั่นคือมีการดำเนินคดี 1,078 คดีผู้ต้องหา 1,104 คนจำนวนของกลาง 9,444 ชิ้นมูลค่าของกลาง 118,953,915 บาทแต่แน่นอนค่ะว่ายังไม่พอใจแค่นี้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเดินหน้าอย่างเข้มข้นต่อไปค่ะจึงได้มีวงประชุมกับนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งได้มอบหมายเป็นผู้รับผิดชอบหลักในเรื่องนี้ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อัปเดตการทำงานและข้อจำกัดที่เจอระหว่างดำเนินการโดยเฉพาะการลักลอบบุหรี่ไฟฟ้าข้ามแดนการเสิร์ชหาบุหรี่ไฟฟ้าได้อย่างง่ายดายในโซเชียลมีเดียเรื่องนี้ต้องเร่งจัดการโดยทันทีได้ฝากให้รัฐมนตรีและตำรวจเพิ่มเติมคือบุหรี่ไฟฟ้าบางตัวที่พัฒนาให้ใส่สารเสพติดลงไปได้หลายคนใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์เสพยาเสพติดซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเสพของเด็กและเยาวชนทั้งบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดเดินหน้าอย่างจริงจังเพราะนี่คือทุกข์ใหญ่ของพี่น้องประชาชนค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th